สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Toon Animees Channel ช่องสาระดีๆของคนชาวการ์ตูน คลิปนี้เราจะมานำเสนอตัวละครฝ่ายอธรรมของการ์ตูนเรื่องสามเหมียวยอดนินจากันนะครับ ถ้าไม่มีตัวละครฝ่ายอธรรม เราก็จะไม่มีพระเอก เรามาดูกันนะครับว่าตัวละครฝ่ายอธรรมของสามเหมียวยอดนินจามีอะไรกันบ้าง ตัวละครตัวที่ 1 ไดเมียว จิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์หรือ Big cheese เป็นตัวละครร้ายในรูปสุนัขจิ้งจอก ชุดที่ใส่ตัวสีเหลืองมีจมูกและปากยาว เป็นพวกชนชั้นไดเมียว เป็นนายกรัฐมนตรีของเมืองเอนโดโพลิสหรือลิตเติ้ลโตเกียว เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ความรุนแรงทั้งหมดในเมือง ไดเมียวจิ้งจอกมีนิสัยเจ้าเล่ห์มักใหญ่ใฝ่สูงอยากที่จะเป็นใหญ่ในแผ่นดินแต่เพียงผู้เดียว มีลูกสมุนคอยรับใช้มากมาย เช่นนินจานกกาดำนินจาโค หรือนินจานกแก่ Jerry แต่เนื่องจากมีผู้ทัดเทียมมาปราบอย่างสามเหมียวยอดนินจาแล้ว เมื่อแพ้หรือจนมุมจะระเบิดตัวเองทิ้งเสมอ ลูกน้องที่นั่งอยู่ในห้องก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย ตัวละครตัวที่ 2 นินจานกกาดำคารุมารุ เป็นตัวร้ายในรูปนกกาสีดำ มีอาวุธเป็นมีดดาบคู่กายใช้ชุดเกราะสีเขียวแก่ดำเดิมทีตัวนกกานี้เป็นเพื่อนร่วมงานของพิซซ่ากับสามเหมียวยอดนินจา แต่คิดหลงผิดไปร่วมก่อการร้ายกับพวกไดเมียว และเป็นคู่แข่งกับยัตทาโร่เวลาเจอกันมักจะสู้กันแบบตัวต่อตัว นินจานกแก่ดำ คาร่าคาร่า Jerry เป็นตัวร้ายในรูปของนกกาแก่สีดำ มีหนวดเขาเป็นที่ปรึกษาของไดเมียวจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์แต่แก่นี้เป็นนกที่หัวแหลม มีแผนการใหม่ๆออกมามากมาย และเป็นต้นคิดแผนการสร้างหุ่นยนต์ต่างๆ เป็นเหล่าร้ายเพื่อครอบครองเมือง กาตัวนี้จะอยู่ข้างจิ้งจอกไดเมียว จะโดนระเบิดแหลกตามไปด้วยเสมอ เป็นอย่างไรบ้างครับความเป็นมาของตัวร้ายของการ์ตูนเรื่องสามเหมียวยอดนินจา ถึงจะร้ายแบบมหาแต่ก็ทำให้เนื้อเรื่องสนุกนะครับ หากมีข้อสงสัยประการใดสามารถคอมเมนต์ได้ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วย และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงวินาทีนี้ Toon Animees Channel นอกจากพยายามสร้างสรรค์ความบันเทิงให้ทุกท่านแล้ว เรายังมีอีกหนึ่งความตั้งใจในทุกๆคลิปคือ ความน่าสนใจในเนื้อหาของการ์ตูนเรื่องนั้น ที่ตั้งใจรวบรวมข้อมูลมาฝากทุกท่านให้ได้อรรถรสมากขึ้น ถ้าไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไว้คอยแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใคร เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดทางเราต้องกล่าวคำว่าขอบคุณ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ